ผู้ประกอบการผลิตสุราชุมชนในพื้นที่อำเภอเวียงหนองล่องที่ลำพูนครับดีใจที่มีการปลดล็อกสุราชุมชนครับให้สามารถขยายอัตรากำลังการผลิตเป็นระดับกลางจาก 5 แรงม้าเป็น 50 แรงม้าติดตามได้จากรายงานครับ
จากกฎกระทรวงการผลิตสุราพุทธศักราช 2565 ที่เปิดโอกาสให้สุราชุมชนขนาดเล็กขยายกำลังการผลิตเป็นระดับกลางได้ จากกำลังผลิตไม่เกิน 5 แรงม้าคนงานไม่เกิน
หนึ่งก็ประมาณ 400-500 ลิตร
7 คน เป็นกำลังผลิตไม่เกิน 50 แรงม้า คนงานไม่เกิน 50 คน
การออกมาแล้วว่า
สร้างความดีใจให้กับผู้ประกอบการสุราชุมชนขนาดเล็กเป็นอย่างมาก
ในนามผู้ประกอบการเนาะ ก็คิดแล้วว่าดีนะครับเพราะที่ผ่านมาเราถูกกีดกันมาตลอด แค่5แรงม้าเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เยอะนะครับ ทำได้นิดเดียว นี่ที่ผ่านมา ทำมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับแต่มาปีนี้มาโดนรื้อออก2เตา เพราะว่าเขาบอกว่าเกินนะครับทางกรมสรรพสามิตก็มารื้อออก2ถังนะครับตอนนี้ก็เหลือ8ถัง นี่ก็คือเป็นการที่ ไม่เกิน5แรงม้านะครับทุกวันนี้ผลิต 2.95 แรงม้านะครับ ก็ พอทราบข่าว ก็ดีใจอยู่นะครับที่จะได้ผลิต เป็น กำลังผลิต50แรงม้าแล้วก็คนงานไม่เกิน50แต่ทุกวันนี้5แรงม้านะครับและคนงานไม่เกิน7นะครับตามที่ระเบียบเขาออกมาให้
สุราสันลมจอยผลิตโดยกลุ่มเกษตรกรทำนาบ้านท่าหลุกอำเภอเวียงหนองล่องจังหวัดลำพูนเป็นวิสาหกิจชุมชนเริ่มขึ้นทะเบียนเมื่อปี 2546 ปัจจุบันผลิตสุราที่ทำมาจากข้าวและน้ำตาลผสมกันใช้เตาฟืนกำลังผลิต 2.95 แรงม้าเป็นการกลั่นแบบพื้นบ้านคนงาน 5 คนได้สุราประมาณวันละ 500 ลิตรหรือ 700 ขวดซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด ในอนาคตหากกลุ่มมีการขยายอัตรากำลังการผลิตเป็นขนาดกลางต้องเปลี่ยนจากการกลั่นแบบพื้นบ้านเป็นหอกลั่นตามที่กฎกระทรวงกำหนดและต้องใช้คนงานเพิ่มมากขึ้นก็ไม่กังวลเพราะจะได้ดึงคนว่างงานในชุมชนมาทำงานเป็นการส่งเสริมรายได้ในชุมชนอีกทางหนึ่ง
อย่างทุกวันนี้แค่5แรงม้านะคนงานมันก็ไม่เกิน5ก็เอาญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้องตามแถวบ้านนะมาช่วยผลิตเนาะก็อย่างทุกวันนี้ก็5คนนะครับ เอาไม่เอาเกิน7ก็คือ5แต่ถ้า เขาให้ผลิตเยอะกว่านี้นะครับ50แรงม้าแล้วก็ คนงานไม่เกิน50ก็คงจะขยายได้นะครับโดย กำลังที่เรามีอยู่ ตัวนี้ต้องเอาคนในชุมชนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนในชุมชนส่วนใหญ่ก็ตกงานกันอยู่แล้วยิ่งภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เงินทองก็หายากอยู่แล้วนะครับก็ส่งเสริมคนในชุมชนเป็นหลักอยู่แล้วครับ
อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ผลิตสุราชุมชนที่ต้องการจะขยายกำลังการผลิตจากระดับเล็กเป็นระดับกลาง จะต้องได้รับใบอนุญาตผลิตสุราแช่หรือสุรากลั่นชุมชนขนาดเล็ก
ต้องรอก่อนนะต้องรอให้มันนิ่ง
มาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี และไม่เคยกระทำความผิดตามกฎหมายภาษีสรรพสามิตหรือเคยกระทำความผิดและพ้นโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 ปี นอกจากนี้ต้องใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ตามมาตรฐานที่อธิบดีประกาศกำหนดและปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและกฎหมายเกี่ยวกับสาธารณสุขที่เกี่ยวข้อง การปลดล็อกสุราชุมชนในครั้งนี้อาจจะทำให้เราได้เห็นผลิตภัณฑ์สุราพื้นบ้านของไทยดังไกลทั่วโลก เหมือนโซจูของประเทศเกาหลีใต้หรือสาเกของประเทศญี่ปุ่น ประสิตาช่วยประดิษฐ์ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน